สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆ มาชมดอกซากุระบานนะคะ มันจะร่วงหมดแล้วค่ะทุกคน มันออกใบสีเขียว เร็วมากนะคะ วันนั้นเนี่ย นั่งรถผ่านยังมีแต่ก้านมาวันนี้ก็ ออกดอกออกใบหมดแล้วนะคะ จะร่วงหมดแล้วค่ะ ด้านข้างนี้ ก็เป็นลำคลองนะคะ มันร่วงหมดแล้วทุกคน ใบขาวๆสีขาวนี่ร่วงหมดแล้ว ก็เหลือแต่ใบนั่น เริ่มมี วันนี้พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้นะคะทุกคน มาดูดอกอันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไร 이거 꽃 좀 찍어봐. 네, 네. 가까이 보시. เหมือนดอกอันนั้นเนาะ เหมือน ตาตามใบ ใบ เริ่มออกกิ่ง มันจะแตกตาออกมาแบบนี้ แล้วก็แตกดอกออกมาเลยนะคะ ไม่มีใบ มีแต่ดอกค่ะ ลามขึ้นไปข้างบนเลย สวยงามมากนะคะ ออกมาตามตานะคะ ตามตา
그냥 돌이지 뭐.
ช่วงหน้าผมนี่ดอกไม้สวยค่ะทุกคน ด้านบน ดูด้านบนนะคะทุกคน เต็มไปด้วยดอกไม้ค่ะทุกคน ดอกซากุระ ดอกซากุระค่ะ ต่างชาติเขาออก วันนี้วันหยุดนะคะ วันนี้เป็นวันเลือกตั้ง ของเกาหลีนะคะ เลือกตั้งทั่วไปค่ะ ก็เลยมีต่างชาติหยุดเขาก็ออกมาเดิน ที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ มีห้องน้ำ บริการด้วยนะคะ เขาห้ามเอา เนี่ย ห้าม มาจอด
주 차
ห้ามจอดรถนะคะ ตรงบริเวณเมื่อก่อนนี้รถเต็มไม่มีทางเดินเลย ไม่มีทางเดินนะ คนก็เริ่มมาทยอยมาแล้ว ดูต้นนี้ นี่ดอกแก้นารี
어디로 가나요? 일로, 절로 가봐.
ดอกนี้พวงนี้สวยมาก พวกเด็กๆเข้ามา เที่ยวครูมา ทัศนศึกษานะคะทุกคน เห็นนกตัวนี้ไหมคะ นกสองตัว กำลัง มาดูซากุระบานนะคะ ซากุระบาน ดอกร่วงหมดแล้ว ดอกร่วงหมดแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งเกาหลีนะคะ เลือกตั้งทั่วไป เป็นวันหยุดสีแดงตรงกับวันพุธนะคะ ก็เลย มาเดินออกกำลังกาย มาเดินชมดอกซากุระ อากาศก็กำลังดีนะคะ อากาศอบอุ่น ไม่หนาวไม่ร้อน เย็นสบายเลย ชอบอากาศแบบนี้มาก แต่ว่า อีกไม่นานมันก็จะร้อนเหมือนเมืองไทย
오늘 딱 10번만 뛸게, 10번만. 어? 10번만 뛸게. 야, 이런 식으로 하면 안 돼. 10번.
มาเดินมาสะพานลง รถญี่ปุ่น อิรบุญชา ต้น หมดตัดแล้วนะคะต้นตัด ทางรถไฟนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่เป็นทางรถไฟ
사진이랑.
ฝั่งนู้นก็เป็นซากุระทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้ามาช้าอีกประมาณ1อาทิตย์ก็ร่วงหมดแล้ว เกือบไม่ได้ชมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้เก็บเอาบรรยากาศชมดอกไม้บาน ดอกซากุระบานในช่วงฤดูใบไม้ผลิมาฝากเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงเพลิดเพลินไปกับพวกเรานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ